สวัสดีครับวันที่ 304 นะครับ วันนี้ก็ มา ดึกๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ พัฒนาการ ของวันนี้นะครับ ผมได้พาเขาเรียกว่า แขกผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ก็คือ หญิงแม่นี่เองนะ <laughs> จากโครงการแรกนะครับ โครงการบ้านหลังแรกนะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่า เป็นแรงงาน VIP นะครับ มาช่วยทาสีช่วยทำความสะอาดนะครับ แล้วก็หลังต่อมาเนี่ยก็ไม่ คือแบบไม่ได้ทำเลยอะก็เป็นความตั้งใจอยู่แล้วว่า จะไม่ให้แม่ทำเลยนะฮะนอกจากจะมา ดูความเรียบร้อยช่วยปัดกวาดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่พาแม่มา ดูนะครับ นี่ สวัสดีครับ มาดูเลย ก็อันนี้แม่ก็มาดูตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ อันนี้จะมาดูว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
<laughs> เออ ผมก็หวัดดีตั้งแต่ต้นซอยแล้วครับ <laughs> อ๋อถึงแล้วถึงแล้วนะครับ บ้านหลังนี้นั่นเองนะครับปึ๊บ โอเคครับก็ดูจบไปแล้วนะครับ แต่ว่า มันมี สิ่งที่แบบวิ่งเข้ามาหาเราครับ มันเป็น กฎแรงดึงดูดเป็นกฎธรรมชาตินะครับ คือว่าอะไรฮะ คือมันมี บ้านหลังใหม่นะครับ ก็วิ่งมาหาเราอีกครับ เพราะว่าเขาเห็นว่าเรา เป็นคนที่ ทำงานด้านอสังหานะครับ แล้วก็เราเป็นคน ทำงานมีคุณภาพนะ ประมาณนี้นะ คือถ้าเราเป็นคนมีคุณภาพเป็นคน น่าเชื่อถือนะครับ มันก็จะมี อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ1 ปีเกือบ1 ปีแล้วนะฮะก็ตามดูกันไปเรื่อยๆ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ